หลังจากที่พลายทองคำปรากฏตัว นี่คือการสวนกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่พลายทองคำจะเงียบหายไป มารับชมเหตุการณ์ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก วันที่พลายทองคำปรากฏตัว วันนี้คือวันที่ หนึ่งปีก่อนหน้านั้น พลายทองคำและพลายงาทองได้สู้กันอยู่บริเวณนี้ครับ การปรากฏตัวของพลายทองคำหลังจากต่อสู้กับพลายงาทอง เป็นการปรากฏตัวที่สร้างความประทับใจอย่างมาก เพราะ เอฟ ซี ต่างเป็นห่วงพลายทองคำและไม่เคยได้ยินข่าวอีกเลย สำหรับคลิปนี้เป็นการรับชมเหตุการณ์ตอนที่พลายทองคำปรากฏตัวหลังต่อสู้กับพลายงาทองนะครับ แอดมินเคยนำเสนอไปแล้วแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ยังมีคอมเมนต์มาสอบถามอยู่ว่าอยากให้ลงคลิปของพลายทองคำบ้าง แอดมินก็มีเพียงเหตุการณ์ครั้งเดียวครับที่พลายทองคำได้ปรากฏตัวหลังจากต่อสู้กับพลายงาทอง ก็คือคลิปนี้ครับ และพลายทองคำได้ปรากฏตัวในวันเดียวกันกับที่ต่อสู้กับพลายงาทองนะครับ เป็นการครบรอบหนึ่งปีในวันนั้นพอดีครับทองคำเดินผ่านจุดที่เคยต่อสู้กับพลายงาทอง มุ่งหน้ามายังทางโป่งอาจารย์แมวนะครับ ผลของการต่อสู้ทำให้พลายทองคำเหลือเพียงงาเดียวนะครับ นี่ครับ ลักษณะการเดินของพลายทองคำนะครับ นี่คือลักษณะการเดินของพลายทองคำครับ จะเดินกลางถนนเลยนะครับ แล้วก็เดินผ่านรถยนต์ที่แล่นผ่าน แล้วก็จะไม่แสดงอาการหงุดหงิดให้เห็นแล้วครับ แต่ค่อนข้างดุดันครับ ตรงนี้กำลังจะตัดเข้าไปยังโป่งอาจารย์แมวนะครับ แต่หลังจากเดินเข้าไปในป่า พลายทองคำก็หายเงียบไปนะครับ แล้วก็ปรากฏตัวครั้งสองครั้งหลังจากนี้ แต่ปรากฏตัวในระยะเวลาสั้นๆครับ จากนั้นก็หายเงียบไปอีกนะครับ ไม่ได้ยินข่าวเลยนะครับ นี่ครับเป็นพายงาเดียว พายงาเดียวตอนนี้ที่ smart ที่สุดก็คือลุงเดียวงาเดียว รองลงมาก็จะเป็นพลายทองคำนะครับ แล้วก็มีน้องสุดหล่ออย่างพลายตะแบกน้อย นี่ครับรถยนต์ก็ถอยนะครับพลายทองคำก็ไม่ได้สนใจนะครับ แต่ด้วยตัวที่ใหญ่มากครับทำให้ไม่มีใครกล้าขับผ่านนะครับในบางครั้งนี่ครับท่ายืนที่ smart ที่สุดนะครับเป็นพี่น้องกับพลายงาทองนะครับสองพี่น้องต่อสู้กันสนั่นป่าครับ เป็นข่าวคึกโครมไปทั่ว นี่คือภาพสุดท้ายที่เห็นพลายทองคำนะครับ พลายทองคำเดินจากจุดที่เคยต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มุ่งหน้าไปทางน้ำตกเหวนรก นี่เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ แอดมินอยู่ที่ทุ่งกวางก็ไม่ได้สนใจครับแต่พอทราบว่าช้างป่าที่เดินอยู่นั้นคือพลายทองคำก็รีบมาทันทีครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับก็ยังมีรถแล่นผ่านไปมาอยู่
เขามีใครซะแล้ว
นี่ครับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลความปลอดภัยให้ทั้งนักท่องเที่ยวและช้างป่า
ไฟผมแรงไม่พอ
เป็นการปรากฏตัวในระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับ แต่ก็พอได้ทราบข่าวว่าพลายทองคำก็สบายดีครับ แต่ช่วงนี้ก็หายเงียบไปเลย นี่คือการสวนทางกันครั้งสุดท้ายที่แอดมินได้เจอในคราวที่แล้วที่พลายทองคำปรากฏตัวครับนี่ครับ จังหวะที่ขับรถผ่านพลายทองคำนะครับ